เอาละครับเรือตัวนี้ออก เอาละครับระหว่างเอกหมูย่างเกาหลีกับน้องนาวาหนึ่งที่เคยพายเรือจิ๋วเรือเจ็ดพายด้วยกันหลายๆงานหลายๆครั้งครับวันนี้ต้องมาห้ามหันหันหำกันกลางน้ำดูที่ว่าน้องน้ำแดงเอกหมูย่างเกาหลีเท่านี้จะหนีเอาตัวรอดปลอดภัยหรือไม่หรือว่าน้องนาวานิ่งน้องนิ่งน้องนิ่งน้องเริ่มจะหนีแล้วเริ่มจะหนีแล้วดูที่ว่าไอ้โอ้ไอ้อาร์จะตามทันนิ่งน้องหรือไม่นิ่งน้องหนีแล้ว
เอาละครับระยะแบบนี้สูสีสูสีคู่นี้เอาละครับเอกหมูย่างเกาหลีหนึ่งเจอกับน้องนาวาน้องนาวาเอกหมูย่างเกาหลีเริ่มหนีเอกหมูย่างเกาหลีเริ่มหนีแล้วน้องนาวาเรียบร้อยขี้เต็มเกงแล้วตามไม่ทันนะแต่เอกหมูย่างเกาหลีหนีเข้าเส้นชัย
เสร็จได้อาร์มว่ะ เสร็จได้อาร์มเสร็จได้อาร์ม
ไอ้อาร์มไม่เอวมันดีไว้ฮะ
เฮ้ยมันทิ้งสมอโซ่มาแล้ว
ไอ้อาร์มเอวมันดี ยึกยึกเลยว่ะ
ไอ้เจมส์เราโซ่ลากมาแล้ว
ขอบคุณมากครับน้ำแข็งใสครับร้านนี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สุดยอดครับอร่อยครับยังไม่ได้กินเลยครับแต่อร่อยจริงครับดูจากสีน้ำใช้ได้
ตัวชนะเขา
เอาโซ่ลากทำไม
เอากับใส่น้ำครับบางบอล น้องนาวาแดงครับเสื้อเหลือง
เอกหมูย่างเกาหลี
เสื้อชมพู
เอาละครับ
นิ่งแล้ว โม โอ้ที่ว่าเที่ยวสามที่ชะตาฟ้าลิขิตใครจะมีเข้าไปชิงชนะเลิศร่องน้ำแดงนั่นคือน้องนาวาใส่เสื้อสีเหลืองร่องน้ำเงินเอกหมูย่างเกาหลีไอ้อาร์มไอ้อาร์มไปไม่ไปอาร์มไปไม่ไปไหวไม่ไหวอาร์มมันบอกมาในทีมงานไอ้เจ้าแดงกับนิ่งหน่อง
เอาละครับต่างคนต่างคนทีท่าเอามา
ระยะสุดท้ายเอาถึงแม้สุดท้ายเอาเอกหนีเอกหนีเอกหนี น่าจะ โอ้ย เสมอพายเที่ยว
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
เสมอพายเที่ยวครับ
พี่หนอมแยกเขี้ยวแล้ว
เสมอครับพายเที่ยวครับ
อะไรนักพากย์คู่นี้เกิดอะไรขึ้นนะ
เป็นหน้าพี่น้อง
ตากล้องยังไม่เปิดกล้องตัดสินแป๊บนึง
เว้ยหน้าพี่น้องดูหน้าพี่น้อง
ซุ้มอื่นอ่ะเขาช่วยกันไปยำลำอื่นไงซุ้มเราแม่งลอกกันเอง
เดี๋ยวรอผลการตัดสินครับ
ดูพี่หนอมครับ พี่หนอมไม่ได้นะ
อ่ะเดี๋ยวก็ให้นักกีฬาแล้วผู้จัดการนักกีฬาสามทีม
เอาเป็นว่าผลการตัดสินก็เสมอครับจับฉลากพายเที่ยวสี่ครับ
น้ำเงินครับน้ำเงิน
น้ำเงินครับเป็นเรือชนะครับ เอกหมูย่างเกาหลี ผ่านเข้าในรอบต่อไปครับ